สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับ บ่ว่าทั้งไกลทั้งไกลทั้งกรุงเทพฯนะครับเนาะ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันครับ สวนครัวลุงนุช มื้อนี้ลุงนุชได้ผัดปลาไหลพี่น้อง ใส่มื้อเช้านี่ประมาณเพิ่งใส่ครับ ในรอบปี ได้เอี่ยนมาสองตัว ตัวเท่าๆนะครับ ผัดกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ฮ้อนๆครับ มามาครับ ก็หลายใหญ่ห่างพี่น้องมา ฮ้อนๆครับ ผัดปลาไหลอยู่สวนลุงนุชคือเก่า กินข้าวเที่ยงครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้ก็ยากนะครับ ผัดฮ้อนๆมาหั่นนี่ หิวจะค่อยผัดพี่น้อง กินฮ้อนๆค่อยแซ่บนะครับเนาะ มา บ่เว้าหลายพี่น้อง มา แก่ข้าวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ น้ำรอลื่น มาเลยครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ดี พี่น้องมา ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมา ฮ้อนๆครับ ข้าวก็ฮ้อนพุ้น ข้าวก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อนๆพี่น้อง อยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้อง เฝ้าสุสานอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสดอกครับ ยาก แต่ว่าอยากอีหยัง มา มาครับ อุ้ย แซ่บครับพี่น้อง รสละพี่น้อง บ่ได้กินผัดปลาไหล ฝนก็ตกดีดี ตกเบิดคืน ซอยแจ้งเบิดมื้อ เดี๋ยวครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับนี่ รุ่นกระดูกพลอยพี่น้อง โอ้ แซ่บ ขาดกระชายนะพี่น้องเนาะ บ่มีกระชายเลยบ่ใส่พี่น้อง พลอยดีพี่น้อง เปื่อยดี เอียนเท้าๆ โอ้ ก็ทาพี่น้อง ผัดปุ๊บกินปั๊บฮ้อนก็แซ่บพี่น้อง เย็นมาบ่แซ่บ กับข้าวกับน้ำ ใส่ถึงใบพี่น้อง พยายามได้สองตัว มื้อหนึ่งพยายามใหม่มื้อเช้า ใส่เบิดมื้อเบิดคืนไปเลย แซ่เลยพี่น้อง น้ำใหม่พี่น้อง ปลาใหม่ ปลาไหลก็ใหม่ ตัวบ่ใหญ่ ตัวใหญ่ก็ไปกินเบิดแล้วแต่ปีที่แล้ว พอได้กินอยู่ครับ ก็หาเนาะ นี่เด้อไก่ อบปีกกินเด้อ ข้าวเที่ยงอะคนละบ่ายโมงแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยไก่น้อยพี่น้องเอ้ยดื้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเผ็ดต้องฮ้อนพี่น้อง ปลาไหลกับผัดใหม่ๆ ข้าวก่อนฮ้อน ข้าวกำลังดีด บ้า จวดจ้าดดีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ปลาไหลผัดเผ็ด โอ้ ขอทา จวดให้เปียกหนึ่ง น้ำใสๆ จวดดีครับพี่น้อง ตกเมื่อคืนพี่น้อง ตกรินอยู่เบิดคืน ตกแล้วก็เซา แล้วก็ตกใหม่ อากาศนอนดีพี่น้อง น้ำไหลพี่น้อง น้ำตอนนี้ก็น้ำกำลังไหลน้ำก็ กำลังใส่ปุ๋ยแล้ว เขาก็งามอยู่พี่น้อง ทั้งเขาทั้งหญ้า น้ำเกือบหลังกันแท้พี่น้อง น้ำท่วมกันแท้ล่ะ เป็นปิมพอดี น้ำไหล น้ำกำลังพอดี แต่น้ำแกงบ่ขึ้น ที่แล้วน้ำแกงขึ้นพี่น้อง ดันขึ้นมาน้ำท่วมเขา พี่นี่ รอมึง น้ำแกงจะมาอยู่บ่พี่น้อง โอ้กินไหลลงไหลลงพี่น้อง ครึ้มพี่น้อง กินในปลากล้วยบ่ได้พี่น้องมันแฉะฝนตก กินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง สองตัวกินบ่เบิดพี่น้องปลาไหล โดนกระดูกไผ่ โดนเท้าพี่น้อง ก็จับไง แซ่บพี่น้องเราลองกินนะครับ พวกกบปลาไหลพวกหนูพวกนี้ อาหารพื้นบ้านคนอีสานเฮา อย่างไรก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวนครัวลุงนุชครับ ว่าจะเป็น Facebook หรือสองทาง YouTube นะครับสวนครัวลุงนุชกดเข้าไปเมืองกดติดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่าเลยพี่น้อง ขอสิเบิดจานแล้วพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เหงื่อแตกเลย กินร้อนๆนี่ก็แซ่บพี่น้อง แต่มันเย็นมากมันบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไขเป็นมัน ปีนี้บ่ได้เลี้ยงกบพี่น้อง ต้นทุนมันสูง ปีที่แล้วลุงนุชเลี้ยงกบ ผัดกบ ปีนี้อยากหายาก เพราะว่าบ่ได้เลี้ยงนะพี่น้องเนาะ ก็กินก็บ่ได้ไปซื้อเอา ต้นทุนมันแพงพี่น้อง บ่คุ้ม อาหารแพงครับ สอบละ 700 เกือบๆ 700 อาหารกบอ่ะ ปีนี้เลยบ่เลี้ยง ฮ้อนพี่น้อง เสียบอยากหมดแล้ว แบบบ้านๆนะพี่น้องเนาะ กินเหงื่อไหลไคลย้อย มากินข้าว มันทรมาน หมดเลยพี่น้อง โอ้ อิ่ม อยู่ได้แล้วพี่น้อง ก็บัดนี้ ขับรถพี่น้อง ขี้คร้านลุก แลงกินใหม่ ค่อยดีพี่น้อง เย็นรุ่นเทาๆหน่อยๆ รุ่นเทา เอามือ เหงื่อไหลพี่น้อง ยังได้กระแสนั่นนะพี่น้อง โดนๆกินนะครับ ผัดปลาไหล ผัดกบ ผัดหนูมื้อนี้ แซ่บ ผัดจั่งใดแซ่บนั่นพี่น้องนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง แดดหน่อยนึงก็แดดครึ้มขี้ฟ้าแล่นไปแล่นมาอยู่ ตกแล้วก็แล่นแล้วก็เซา ตกนะครับ ยามมันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันนะครับ มาก็ยาก บ่มาก็ยาก ฝนก็ได้นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ ได้ผัดปลาไหลมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปใส่เบิ่ง ถ่ายพี่น้องเมืองแม่น้ำไซนะพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่าย ก็สิบ่ ตะกูตะกายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดผู้เดียว จักเฮ็ดเล่นอีหลีดอกพี่น้อง เห็นก็เฮ็ดก็จะเฮ็ดนำเขา นะครับ เฮ็ด เปิดเพื่อนดีพี่น้องเนาะ นะครับนี่กับข้าวกับน้ำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับอาหารบ้านๆเฮา สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนุชนี่เด้อครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่านะครับอยู่ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวนะครับอาจสิบ่สวยหรูอาจสิบ่งามอาจสิบ่ราบรื่น ก็ค่อยไปคือครับ คือเก่านี่แหละนะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องทั้งผู้เถียงคนไทยคือเก่านะครับทั้ง ไก่ทั้งไก่นะครับเนาะอันนี้ก็มื้อนี้ ได้ อาหารแปลกๆของแสบอีสานผัดปลาไหลฮ้อนๆก็เก่าพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อนะครับทั้งสอง YouTube นะครับสวนครัวลุงนุชกดกระเป๋าเมืองเด้อครับพี่น้องเด้อเสียรับคลิปใหม่ๆ คนเก่าๆนี่แหละนะครับ อาจสิบ่ ยังต้นๆนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับ อาจสิ เอฟเฟกต์สิบ่หลายสิบ่ นะครับคือเก่านะครับพี่น้องจังไดก็ ฝากนี่เด้อครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่านะครับ อยู่สวนอยู่ท่าเฝ้านี่ละตามภาษาคนเฝ้าสวน ย่างอ้อมสวนอยู่ปลูกผักปลูกหญ้าตัวนี้ตายกับปลูกแซมนะครับปลูกแซมนะครับ ปลูกแซมไปนะครับปลูก แป้งบักบวบ ปลูกผักไปได้กินนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูนะครับ บ่มีอย่างไรนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ผัดปลาไหลมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ